Hello Hello สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาช่อง PG Manga กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ได้เวลาย้อนทำกันสักทีนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิป Manga haul เดือนสิงหาคมปี 2024 นะครับ ก็ขอโทษจริงๆที่ทำช้านะครับผม เพราะว่าเนื่องด้วยว่าคือช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่แบบผมเริ่มไม่ว่างแล้วก็แบบมันต้องรันคลิปอื่นก่อนก็เลยไม่ได้ทำเลยจนแบบโดนติดช่วงงานหนังสืออีก แล้วหลังงานหนังสือก็สอบอีก ก็เลยยิ่งไม่มีเวลาเลยนะทุกคนก็เลยแบบไอ้พวกที่มันแบบควรลงเร็วๆก็เลยจะทำก่อนนะครับ Manga haul ก็เลยแบบไม่ได้ทำตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าแบบ Manga haul เนี่ยเดือน8อ่ะผมจะทำเป็นไลฟ์สดดีไหมแบบมาแบบพูดคุยไปเลย หรือว่าจะทำเป็นแบบเลิกทำไปเลยไม่ได้ทำของปีนี้แล้วไปทำแบบไม่ทำปี 2024 แล้วไปทำปี 2025 เลยก็คิดอยู่ แต่สุดท้ายก็เห็นคุณโบคุโนะมังงะนะหมอก็ทำนะครับผมก็เลยโอเคได้ไม่เป็นไร อย่างน้อยไม่ได้มีเราคนเดียวแล้วที่ <laughs> ทำ late นะครับ มีคนทำ late เป็นเพื่อนเรางั้นเราสบายใจงั้นเรามีคนกุยทางให้แล้วงั้นเราก็ลุยแล้วกันนะครับทุกคนใช่ก็มาไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่เสียเวลาแล้วครับผมเราเริ่มจากนกย่างก่อนเลยแล้วกันครับ นกย่างก็จะมีประมาณนี้ทุกคนก็มี1 2 3 4 5 6เล่มนะครับ งั้นเอาเป็นอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือมังกรผงาดกิ้งก่าผยองนะทุกคนก็มังกรผงาดกิ้งก่าผยองเล่ม2ซื้อต่อมาจากตอนที่อ่านเล่ม1อะรู้สึกว่าอ่านแล้วแบบชอบใจตอนซื้อเมื่อเดือน7เนาะก็รู้สึกอ่านแล้วรู้สึกชอบสนุกแล้วก็แบบเอ้ยเรื่องนี้มันน่าจะมีของเนี่ยเราก็เลยซื้อเล่ม2มาอ่านก็ปรากฏว่าเล่ม2นี่คือเดือดกว่าเดิมมีทุกคนแล้วก็ล่าสุดอ่ะอ่านเล่ม3ไปแล้วใช่ป่ะยิ่งแบบโหเรื่องนี้น่าจะไปได้ไกลแล้วก็น่าจะสนุกมากๆแน่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมค่อนข้างให้ความหวังสูงมากๆนะครับ เกี่ยวกับของเอาเป็นของค่ายนกย่างที่แบบให้ความหวังมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีอนาคตได้ไกลนะครับผมใช่โหเรื่องนี้มีรีวิวนะครับเป็นอยู่ใน Shorts นะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube นะครับสามารถไปดูได้ ตอนแรกเราก็แบบแค่ชื่อคำว่ามังกรผงาดกิ้งก่าผยองมันดูแบบไม่สามารถแบบตัดสินใจอะไรได้ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจที่เขาแปลแบบนี้ เพราะว่าชื่อญี่ปุ่นคือริวโตะคาเมเลียน ก็คือถ้าแปลเป็นไทยแบบดาดๆแล้วก็คือมังกรกับกิ้งก่ามันก็เลยแบบชื่อประมาณนี้อยู่แล้ว ก็เลยแบบโอเค ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับ ใช่ก็นั่นแหละครับ ก็ถือให้รู้กันว่ามันเป็นหนังนักเขียนที่ดีมากๆเรื่องนึงนะ เรื่องนี้แข่งกันเดือดมากเล่มนี้นะ ลองไปดูทุกคน อันนี้ของดีจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เก็บเป็น special set อะไรพวกนี้นะ เก็บแค่เป็นเรื่องธรรมดา โอเค ต่อมาหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไปเวอร์ชันนิยาย คือที่ซื้อมานะครับ มันไม่ใช่เลยคือ เราแค่อยากรู้เลยว่า เอ้ย มันต่างยังไงกับเวอร์ชันมังงะวะ หรือว่ามันเป็น side story เพิ่มหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ สรุปนะครับมันเหมือนมังงะเลยครับ แค่อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่แบบความเป็นนิยายอาจจะพูดได้เล่าได้ละเอียดกว่า แล้วก็ภาพประกอบอะไรพวกนี้เขาก็ตัดมาจากมังงะครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือแบบช่วงจบเล่มหนึ่งเลยพวกนี้ครับก็ ถ้าใครไม่ได้แฟนเรื่องนี้มากก็อาจจะไม่แนะนำนะคือเก็บแค่ ตัวรูปเล่มของมังงะก็เพียงพอนะครับอันนี้คือซื้อมาเพราะว่าอยากรู้จริงๆก็ ซื้อมาลองให้ทุกคนนะครับอันนี้240เพราะว่าเป็น เล่มบางนะทุกคนใช่ก็150ได้ทุกคนนั่นแหละก็เลยไม่ได้แนะนำมากนะครับผมสำหรับ ฮิคารุที่เป็นนิยายครับแต่ว่าใครเป็นแฟนเรื่องนี้ก็ซื้อเก็บเถอะครับเพราะว่าจริงหน้าปกสวยมากแล้วก็เซต special ก็ดูดีได้นะคนแต่ผมก็อันนี้ซื้อเล่มธรรมดาแล้วผมไปซื้อที่ร้านนายอินนั่นแหละโอเค ต่อมาก็จะเป็นของที่ pre-order แล้วเอาเป็นนิยายก่อนแล้วกันนะครับก็คือแผน NTR แฟนรุ่นพี่แค้นนี้ต้องชำระเล่ม4อันนี้เป็นปกพิเศษแล้วก็มี box set ด้วยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้หยิบมาให้ดูนะครับเพราะว่าเอาจริง box set ก็หน้าตาเหมือนหน้าปกอันนี้แหละครับเหมือนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูปกธรรมดาก่อน จริงผมพูดตามตรงว่าปกธรรมดามันสวยกว่าปกพิเศษแต่ว่าซื้อเพราะว่าเรื่องนี้เราเก็บอยู่แล้วแล้วเราชอบเรื่องนี้นะก็เลยเก็บแล้วก็ตามมา ชอบก็คืออ่านแค่เล่มเดียวนะแต่เป็น เป็นนิยายเรื่องแรกที่อ่านจบภายในรวดเดียวที่เร็วที่สุดของผมอะไอเรื่องแผน NTR แฟนรุ่นพี่นะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมสั่ง special set กับนกย่างใช่งงมากตอนนั้นเล่ม1ออกซื้อเลย950สั่ง special set เลยตอนนั้นแล้วที่ไม่รู้จะสนุกไหมด้วยนะก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน ใช่แล้วก็แบบโอ้โหเป็นเรื่องนึงที่ผมว่าโอเคนะสนุกแล้วก็สี่เล่มจบแต่ไม่รู้ว่ามันจะจบดีไหมหรืออะไรยังไงนะทุกคนใช่อันนี้พูดตามตรงว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้อ่านต่อเลยนะครับจากเล่ม1นะครับยังไม่ได้อ่านต่อเล่ม3ก็ยังไม่ได้ซื้อมีแค่เล่ม1 2แล้วก็กระโดดมาเล่มนี้เลยก็ นั่นแหละครับไว้ถ้าอ่านหรืออะไรก็อาจจะเอามาพูดคุยนะทุกคนใช่ช่วงนี้ก็แบบเริ่มทยอยกลับมาอ่านพวกแบบนิยายอะไรพวกนี้แล้วนะครับก็ค่อยว่ากันแต่ขอเคลียร์นิยายเกาหลีให้หมดก่อนนะครับโอเค ต่อมาก็จะเป็นโบจิเดอะร็อกนะครับเป็น เซตพิเศษนะครับอันนี้ของเล่ม2นะครับก็ตอนนี้ออกมาทั้งหมด5เล่มแล้วนะทุกคนก็ออกมาค่อนข้างเร็วนะโดยเฉพาะช่วงเล่ม4เล่ม5นี่เดือนต่อเดือนเลยก็ โอเคเป็นเรื่องที่ผมเก็บ special set เรื่อยๆครับก็ แทบจะทุกเดือนนะครับคุณจะเห็นผมมีโบจิแน่นอนแล้วนี้เดือน2ใช่ไหมเดี๋ยวอีกที่นึงก็จะเป็นของเดือนน่าจะเดือนกันยาใช่เดือนกันยาก็จะมีเหมือนกันเป็นโบจิเล่ม3แล้วก็ เล่ม4อาจจะรอนู่นเลยเล่ม4ต้องรอเป็นของธันวาแล้วก็เล่ม5ก็คือของเดือนกุมภาก็เดือนล่าสุดเนี่ยครับเล่ม5เพิ่งมาส่งเอามาให้ดูไม่ทุกคนโทษทีอันนั้นอยู่หอยังไม่ได้เอากลับบ้านนะครับอันนี้ก็เซตนี้ก็ราคา795ของจากปาปานี่เลยก็ มีชิกิชิปกพิเศษ short story leaflet แล้วก็มี short story paper 2ใบแล้วก็ มีโปสการ์ดแล้วก็ acrylic standee อันนี้น่ารักมากทุกคน อ่ะฮะใครเคยเห็นในมังงะแกรมผมเคยลงไว้อยู่นะ ใช่ น่ารักน่ารักทุกคนบจิเป็นเรื่องหนึ่งที่ลูกรักมากก็เลยแบบ เก็บเล่มแบบพิเศษตลอดแล้วนะก็เลยเก็บนะครับผมแล้วก็ โกคุราคุไกเล่ม3 โหเอาจริงก็แอบนานนะกว่าจะออกเล่ม4เพราะว่าเล่ม3เนี่ยคือสิงหาใช่ไหมเล่ม4เพิ่งออกมาเนี่ยผมเพิ่งได้เล่ม4นะทุกคน โหเดือน8แล้ว9 10 11 12 1 5เดือนเลยนะโหนานเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่านานกว่าที่คิดมากเลยผมเพิ่งคิดว่าโกคุราโคไกอ่ะเพิ่งอ่านก่อนงานหนังสือนะโอ้ นี่มันก่อนงานหนังสืองานมากเลยนะเนี่ยโอ้ my god นั่นแหละครับโกคุก็สนุกดีใช่ก็เดี๋ยวอ่านเล่มต่อนะครับ โอเคเลยชอบลายเส้นสวยในเรื่องก็ถือว่าใช้ได้ โอเคประมาณนี้แล้วก็ Wind Breaker เล่มที่12คนซึ่งตอนนี้ก็ ออกมาถึงเล่ม14แล้ว ผมบอกเลยว่าเล่ม12นี่ผมยกให้เป็นเล่มที่ดีที่สุดของ Wind Breaker นะคือแบบ part ย้อนอดีตของ โอ้โหคุณอุเมมิยะนี่คือแบบเชี่ย แม่งสุดยอดเลยแค่เห็นหน้าปกเนี่ยก็รู้แล้วใช่ part อุเมมิยะคือดี มาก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 แล้วแบบคือตั้งแต่เล่ม12มันก็จะเริ่มเข้า arc แบบต่อสู้กันแบบดุเดือดด้วยทุกคนคือแบบ เชี่ยดีมากแล้วแบบคุณอุเมมิยะนี่แบบอดีตเขาอะน่าสงสารนะคือแบบเก่งมากที่แบบเติบโตขึ้นมาได้แล้วแบบเป็นคนดีคอยช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ พูดไงดีอะเป็นคนที่แบบยิ้มแย้มอะไรพวกนี้เป็นแบบ โหคือดีมากคุณอุเมมิยะเพราะแบบตอนเด็กอะโหแต่ละอย่างคือแบบ ผมเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างน่าสงสารมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนลองไปอ่านดูนะโอ้ my god Wind Breaker แม่งของดีโคตรๆเลยทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับ Wind Breaker รักมากตอนนี้ผมโคตรรักเลยแล้วซีซั่น2กำลังจะมาด้วยนะทุกคนก็คิดว่าเท่าที่โปสเตอร์ก็ผมว่าน่าจะถึงเล่ม ประมาณเล่ม10เลยมั้งก็น่าจะเล่ม6โอเค เรามาค่ายที่ มันไม่ค่อยมีอะไรก่อนแล้วกันนะครับเอาค่ายนี้ก่อนวิบูลย์กิจวิบูลย์กิจก็จะมีแค่เรื่องนี้เลยครับสุดยอดแม่มดอย่างฉันดันมานาหมดซะแล้วคือเรื่องนี้ซื้อมาเพราะรู้สึกว่าหน้าปกสวยดีแล้วก็เลยซื้อมานะครับผมก็ถามว่าเป็นไงบ้างเรื่องนี้คือแนว Slice of Life แบบสุดๆเลยนะถ้าคนไม่ชอบ Slice of Life อาจจะไม่ได้ชอบมากนะลายเส้นก็กลางๆแต่สำหรับผมคือ เฮ้ยสนุกดีว่ะ คือมันก็ไม่ได้สนุกว้าวนะแต่คือมันก็อ่านเพลินๆสนุกดีแล้วก็เรื่องนี้น่าจะ4หรือ5เล่มจบนั่นแหละครับเพิ่งจบได้เมื่อประมาณ สักประมาณเมื่อมกราที่ผ่านมานั่นแหละก็แบบโอเคเลยประมาณ 4-5 เล่มจบกำลังสวยกำลังแบบ เป็นเรื่องอ่านชิลๆสบายๆของแม่มดที่แบบคือน้องอ่ะเป็นคนที่แบบเก่งมากเป็นแม่มดที่เก่งที่สุดเลยมั้งแต่ว่าอยู่ดีตื่นมาวันนึงแล้วมานาหมดแล้วก็เลยต้องไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาหรืออะไรประมาณนี้ครับก็ชิลๆ slice of life comedy อ่ะก็ตลกตลกดีนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะ ใช่ยกเว้นถ้าเป็นคนชอบ slice of life อ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวนะครับทุกคนลองไปดูได้ของวิบูลย์กิจก็เป็น LC ใหม่นานแหละ140 บาทนะครับโอเค แล้วก็ <laughs> อย่างน้อยค่ายนี้ก็ยังอยู่ในช่วงนี้ครับก็อาจจะได้เห็นหน้าเห็นตาบ้างนะครับผมนั่นก็คือค่ายน้องตังโมนั่นเองก็คือเรื่องจดหมายจากดารา สาววัยใส อันนี้ทุกคนรู้ครับเรื่องนี้ค่ายนี้เขาปิดกิจการไปแล้วนะครับผมก็เล่มหนึ่งผมไม่ได้ซื้อเล่ม2มานะเพราะรู้สึกว่า มันปิดแล้วอะก็เลยแบบทำใจแล้วก็เลยไม่ซื้อเล่ม2มานะก็เลยมีแค่เล่มหนึ่ง แต่เรื่องนี้ดีเรื่องนี้ก็สนุกแต่แบบ ไม่อยากรีวิวเยอะ หมด feel ไม่อยากรีวิวเลยเพราะว่า รีวิวไปตอนนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วด้วยนะทุกคนก็ limited edition มานะครับสำหรับของ ค่ายน้องดังโงะนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกดีนะน่าจะดราม่าเล่มต่อไปน่าจะดีเลยแต่แบบ <sighs> นั่นแหละทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ หวังว่าจะมีค่ายอื่นมาซื้อลิขสิทธิ์ต่อนะครับในอนาคตอันไกลโพ้นโอเคไม่อยากพูดมาก <laughs> ร้องไห้ ต่อมาเป็นของกิฟ Book ครับกิฟ Book ก็จะมีแค่2เล่มก็คือ ผู้ดูแลเด็กผู้ดูแล คุณหนูผู้ดูแลเด็กสาวนั่นแหละ2เล่มนะทุกคนเป็นปกพิเศษของกิฟ Book เป็นนิยายนะครับผมใช่ คือเรื่องนี้ซื้อมาเพราะว่าคุณโอ๊ตป้ายยามานะครับเป็น love com นะครับรู้สึกน่าจะสนุกมากแล้วก็ปกพิเศษมันอะ โอ้คือมันจะเป็นชุดแบบนี้ทุกอันผมโดนปกพิเศษเล่ม5ตกไว้ทุกคนน้องน่ารักมากก็เลยโดนตกมานะครับผมใช่ก็เรื่องนี้ดีเพราะว่าปกพิเศษก็คือราคาเท่าปกธรรมดาเลยเหมือนเราเลือกได้เราจะปกแบบไหนนะครับใช่ก็นั่นแหละผมมีแค่เล่ม1 2 5นะ3 4ยังไม่ได้ซื้อคือกระโดดไปคือที่เก็บเรื่องนี้เพราะว่าหน้าปกเล่ม5ล้วนๆเลยผมพูดตามตรง เฮ้ยแต่แบบโอ้ happy อันนี้ได้มามันเล่มละ330ใช่ปะ แต่ผมได้มาถูกกว่านั้นผมได้มาเล่มน่าจะ250มั้ง ได้มา500รวมส่ง ใช่ ได้มา500รวมส่งพอดีว่าไปเจอในกลุ่ม มือสองครับไม่ใช่มือสองเลยเป็นมือหนึ่งด้วยอยู่ในซีลเลยแต่เขายังไม่ได้แกะ ได้มา500ได้มาเล่มมา250รวมส่งด้วยก็เลยแบบสอยมาแล้วทุกคนก็ไม่มีอะไรว่ายังพูดเลยไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้อ่านนะครับผมแล้วก็น่าจะยังไม่ได้อ่านภายในเร็วๆนี้ด้วยโอเคต่อมาก็มีของรักพิมพ์นะครับรักพิมพ์มีแค่4เล่มเอง3เรื่องนี่เลยก็เอาเป็นอันนี้ก่อนก็ได้ครับอันนี้เป็นสกามโมโตเดย์นะครับเล่ม14อันนี้เป็นปกพิเศษนะทุกคนเห็นไหมนี่ปกพิเศษใช่แล้วเป็นชิชิบะสกาโมโตแล้วก็นากุโมะนะครับผมใช่ก็โอเคมากสวยดีแล้วก็เดี๋ยวให้ดูปกธรรมดาปกธรรมดาจะเป็นนี่เป็นเฮียวนะครับผมใช่ก็เป็น อีกตัวละครหนึ่งที่ผมก็ชอบนะ เล่มนี้มาไทยนะทุกคนใช่แหละ นี่อ่ะตุกตุกเห็นปะนี่ประเทศไทยชัดๆเลยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยตุกตุกเนี่ย เป็นช่วงแบบมาไทยก็เจ๋งดีนะไม่คิดว่าอาจารย์แกจะเอาไทยมาเป็นแบบ เป็นพื้นหลังเป็น background ในการแบบ เล่นเล่นเรื่องอะไรของแกก็ดีก็ happy เพราะว่าก็คนไทยก็แบบภูมิใจนะครับแล้วก็มีโปสการ์ดด้วยก็อันนี้เป็นเซตพิเศษในอินน่าจะไม่มีขายนะทุกคนนี่แล้วก็โปสเตอร์โปสการ์ดเป็นลายสกามโบโตกับเพียวนะครับผมก็สวยดีครับใช่แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นสกามโบโตเดย์เหมือนกันแต่เป็นเล่ม15เล่ม15ไม่มีเซตพิเศษอะไรนะทุกคนใช่ก็ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรไม่ซีเรียสก็ อันนี้นะครับเป็นตัวร้ายนะครับที่แม่งใช้พลังแม่เหล็กโคตรโกงอะบอกเลยว่าแม่งยิงตะปูแรงกว่ายิงปืนเนี่ยมั้งดูทรง ก็แน่นอนเรื่องนี้ยังไงก็สนุกตามมาตรฐานของเราอยู่นะครับสำหรับสกาโมโตเดย์ก็ตอนนี้ถึงออกถึงเล่ม16แล้วว่าแต่พี่จะออกเล่ม17พี่ค้างมา2เดือนนะปกติพี่จะไม่ค้างสกาโมโตเดย์นานนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือตั้งแต่แบบประมาณเล่ม15ออกไปใช่ไหมมันออกประมาณสิงหา มันก็เริ่มแบบ drop แล้วก็แบบ 3-4 เดือนก็จะออกทีแล้วหลังจากที่พี่แกแบบช่วงต้นปีออกสกาโมโตเดย์แบบ 6-7 เล่มเลยนะก็ไม่เข้าใจพี่แกเหมือนกันแล้วก็เรื่องนี้ ดูเหมือนว่าผมจะไปจีบสาวสวยอันดับหนึ่งของโรงเรียนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้พอปรึกษาเรื่องคนที่แอบชอบกับผู้หญิงที่งานด้วยกันเธอกลับเขินอายโดยไม่ทราบสาเหตุเรื่องนี้เป็นของรักพิมพ์นะครับมีโปสการ์ดด้วยแต่ว่าน่าจะเอาเก็บไปแล้วลายเหมือนกันหน้าปกแหละใช่เรื่องนี้ตอนคุณโอมพโยป้ายยามาครับสนุกเรื่องนี้เป็นเรื่อง love com เรื่องนึงที่แบบโดดเด่นแล้วก็ถือว่าพล็อตเรื่องแปลกใหม่แล้วก็สนุกมากๆทุกคนแนะนำเหมือนกันเป็นเรื่องที่แบบ PG recommend ให้เรื่องนึงเลยสำหรับแบบคนที่สำหรับช่วงที่ไม่ชอบอ่าน love com แล้วอ่านแล้วเนี่ยรู้สึกชอบแล้วก็สนุก แล้วก็เพิ่งออกเล่ม2มาตอนเดือนกุมภา yes อยากอ่านต่อมากเรื่องนี้คือดีใจมาก แล้วก็เรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นมีนิยายเนี่ยครับ5เล่มจบ วอนรักพิมพ์หรือนกย่าง ค่ายไหนก็ได้ LC มาหน่อยอยากอ่านเป็นนิยายเลยคือเป็นอีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่าดีมากแล้วแบบพล็อตมันแปลกใหม่แล้วก็สนุกไม่ได้ซ้ำกับใครอ่ะก็เลยแบบค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะครับถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆแบบเนื้อเรื่องย่ออะไรก็ลองไปดูคลิปของช่องคุณโอมฮโยได้นะครับผมน่าจะลงไว้ตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องนี้นะครับ ผมชอบพี่สาวข้างห้องข้างบ้านครับผมก็เรื่องนี้คนแต่งเดียวกับ สาวลืมแว่นนะครับน่าจะ3หรือ4เล่มจบนี่แหละครับใช่มีโปสการ์ดด้วยโปสการ์ดจะเป็นลายนี้นะครับผมใช่ คือที่ซื้อมาเพราะแบบตอนแรกอะก็ไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่า สาวลืมแว่นผมเคยอ่านแล้วผมเฉยๆแต่ว่าเผอิญว่าเรื่องเนี้ยพอเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ก็แบบอ่ะลองดูก็สนุกดีแล้วเรื่องนี้มัน reference มันหนังเยอะมากๆนะครับผมใช่ก็นั่นแหละเป็นพระเอกที่ชอบพี่สาวข้างบ้านก็ตามชื่อเรื่องเลยนะครับผมก็อยากรู้สุดท้ายพระเอกมันจะจีบติดไหมอะไรยังไงใช่พี่สาวข้างบ้านแกก็ดูน่ารักนะแต่ว่าพอแกแบบ เข้าโหมดดูหนังอะไรแกจะเป็นคนจริงจังซีเรียสแบบเหมือนแบบคอยเก็บรายละเอียดในการดูหนังอะแล้วพระเอกชอบนางตอนนั้นก็เลยแบบอ่ะผมก็อยากรู้ว่ามันจะยังไงอะไรยังไงก็ผมว่าต้องรอต่อไปนะครับก็เล่ม2ออกมาแล้วแล้วก็ซื้อแล้วนะครับออกมาตั้งแต่มกราแล้วล่ะ แต่ถามว่าอ่านยัง เหอะ ยังไม่ได้อ่านเลยทุกคนยังไม่ได้แบบมีเวลาอ่านเจ้า เรื่องนี้เล่ม2แล้วก็ถ้าอ่านแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไว้มาพูดคุยตอนมังงะฮอของเดือนเล่มนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ต่อไปเราจะเข้าสู่โซน Siam อินเตอร์หมดแล้วนะทุกคน And this one is a Siam อินเตอร์ comic เยอะมาก Siam เยอะจริง ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าช่วงเอาจริงช่วงกลางปีที่แล้วซื้อ Siam เยอะมากซื้อไม่ได้คิดเท่าไหร่เลย ประมาณนี้ทุกคน ใช่ก็ อันนี้ ก็เลยอันนี้ Girl Hush ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นแนว K-pop อะไรพวกนี้ครับก็ยังไม่อ่านต่อเลยครับเสียดายด้วยไม่ได้มีของแถมอะไรแล้วด้วยมีแค่เล่มแรกที่เป็นการ์ดแดงนะครับทุกคนใช่ก็แต่ตอนนี้น่าจะออกมาถึงเล่ม4แล้วมั้งยังไม่ซื้อเลยเพราะว่าเล่ม2ยังไม่ได้อ่านนะแต่ว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่แปลกแล้วก็น่าสนใจดีนะเป็น LC ใหม่ตอน งานหนังสือต้นปี2024นะครับก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอ่านแล้วเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกทีนะครับผมโอเคแล้วก็อนุบาลวอซื้อต่อเรื่อยๆครับยังไม่ได้อ่านนะทุกคนใช่ก็ผมอ่านในมังงะพัดไปถึงสักพักหนึ่งแล้วก็มีช่วงหนึ่งไม่มีเวลาตามต่อก็เลยไม่ได้อ่านต่อนะครับ แต่ตอนนี้อนุบาลวอเข้า arc สุดท้ายนะครับตอนนี้เล่ม12เนาะทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นเลยก็ตอนนี้เข้า arc สุดท้ายแล้วผมว่าไม่เกินสัก 15-16 เล่มก็น่าจะจบแล้วครับก็รอให้มันจบก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวนั่งซัดอ่านทีเดียวเลย แต่เรื่องนี้ผมกดมาตลอดเพราะว่าเรื่องนี้เก็บโปสการ์ดนะเรื่องนี้ผมขาดแค่โปสการ์ดเล่ม3เองยังหาไม่ได้เลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรเล่ม3ในวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ซื้อเพราะว่ายังไม่มีโปสเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะไปกดเล่ม3ให้มันครบๆแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งกลับไปอ่านใหม่หมดเลยนะโอเคแล้วก็ไคจูไม่มากก็ซื้อเอาโปสการ์ดเฉยๆครับเล่มนี้ใช่เพราะว่าไคจูผมก็อ่านแบบ ในมังงะพัทเสียนะโอ้ไคจูเป็นเรื่อง แรกๆที่อ่านในมังงะพัทเลยนะอ่านมาโอ้โหตอนนี้น่าจะอ่านมา3ปีนิดๆแล้วนะครับสำหรับไคจูใช่ก็โอเคตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังอ่านอยู่แล้วก็เข้า arc สุดท้ายแล้วเหมือนกันนะครับก็ มาดูกันว่าจะจบที่เล่มเท่าไหร่ตอนนี้ไทยและญี่ปุ่นก็เล่ม14นะครับเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ฟรีเรน เล่ม12ครับก็ขึ้น arc ใหม่พอดีนะครับผมใช่ก็ โหอาทิตย์ละแม่งมันมากช่วงเล่ม11อ่ะ9ถึง11อ่ะ มันมากอันนี้ก็ถือว่าโอเคได้พักผ่อนหน่อยแต่ก็สนุกมากๆอยู่ดีแล้วเล่ม13ก็ดีมากเล่ม13อยู่ในเดือนถัดไปทุกคนแล้วก็ตอนนี้เล่ม14ประกาศแล้วครับญี่ปุ่นออกหน้าปกมาแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็น่าจะได้อ่านแปลไทยแหละคิดว่าญี่ปุ่นน่าจะมาประมาณมีนามั้งไทยผมก็คิดว่าผมว่าพี่ Siam ไม่เกินเดือน5ปีนี้เราก็น่าจะได้อ่านแล้วครับซึ่งเล่มนี้มันจะมีเซตพิเศษ500กว่าบาทมั้งมาพร้อมกับอันนี้ครับเป็น นิยายแฟนฟาฟอร์ฟรีเวนเป็นนิยายปกแข็งนะทุกคนเห็นปะ นิยายปกแข็ง ยังไม่ได้อ่านทุกคน แต่แบบรู้สึกว่าอยากอ่านแล้วก็เอามารีวิวมากเลย เนี่ย รู้สึกอ่านอยากอ่านมารีวิวมากเลยทุกคน มันเป็นนิยายปกแข็งแบบไม่กี่หน้าไง30หน้าจบเอาจริงๆพูดตามตรงว่าอ่านอะ แป๊บเดียวก็จบเดี๋ยวไว้ถ้าอ่านแล้วอาจจะมีทำคลิปรีวิวแยกหรืออะไรไปเลยนะ ถือว่าสวยดีแล้วก็แบบ โหโคตรพรีเมียมอะใครไม่ซื้อผมว่าแอบเสียดายเนี่ยคือคนไม่อ่านนิยายก็ซื้อเก็บก็สวยนะ เป็นปกแข็งวะเนี่ยใช่ แต่ว่าผมเดี๋ยวผมอ่านเดี๋ยวอาจจะเอาไปอ่านเลย โอเคประมาณนี้ แล้วก็มีสาบกลืนมนุษย์ ยังไม่ได้อ่านต่อนะครับอ่านไปแค่2เล่มเองก็ล่าสุดถึงเล่ม4แล้วก็เรื่องนี้ ตอนตัดจบครับ5เล่มจบก็แอบ เสียดายนิดนึงแต่ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวไว้ถ้าอ่านต่อแล้วจะมารีวิวนะครับ แล้วก็เรื่องนี้อาจารย์ครับพวกผมจะทำลายล้างโลกแล้วครับอันนี้ซื้อเอาโปสการ์ดนะทุกคนใช่ก็ เรื่องนี้ดีสนุกแต่เสียดายอย่างหนึ่งคือ ด้วยความพลังมันแต่ละตัวมันมีพลังแค่พลังเดียวมันเลยแบบพลังมันค่อนข้างซ้ำซากจำเจแล้วเบื่อนิดนึงแต่อย่างอื่นคือแบบโอเคหมดเลยนะแล้วก็เพิ่งรู้ว่าอาจารย์คนนี้เป็นผู้ช่วย อาจารย์ฮิโรมาชิมะตอนแกวาดแฟรี่เทลแล้วทุกคนอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับก็เจ๋งดีเจ๋งดีเดี๋ยวถ้าอ่านต่อก็เดี๋ยว <laughs> จะมารีวิวคือโอ้ดองหลายเรื่องมาเลยทุกคนเอาจริงไม่เวลาแล้วก็นายน้อยนะครับนายน้อย11 12อันนี้คือซื้อไล่มาตอนนั้นมันยังได้กิจกรรมสุด exclusive อยู่ก็เลยซื้อไล่มาเรื่อยๆ11 12แล้วก็ อันนี้เล่ม15ตอนนั้นซื้อก่อนเพราะว่ามันมีโปสนะครับ ตอนนี้นายน้อยก็คือเล่ม17แล้วนะครับทุกคนใช่ก็ เดี๋ยวก็จะเห็นตาม Manga Haul เรื่อยๆแหละครับใช่ก็จะโผล่มานี่แหละ โอเคแล้วก็เป็น สาวสวยระดับ S สาวสวยระดับ S มี2เล่ม78นะครับสำหรับเดือนนี้ก็11เล่มจบไปตั้งแต่ในงานหนังสือ ปลายปีแล้วนะทุกคนใช่ก็ ผมอ่านถึงเล่มนี้เลยทุกคนแกะอ่านแล้ว โคตรบาง ก็ พยายามไล่อ่านอยู่เดี๋ยวกะว่าจะหาวันแบบอ่าน8 9 10 11ให้มันจบๆไปเลยทุกคนใช่เราจะได้ปิดจ็อบไปอีกเรื่องนึงนะก็เป็น love com อีกเรื่องนึงที่เป็นมาตรฐานที่ ไม่ได้สนุกมากคือ มันแบบไม่ได้แบบสนุกแบบว้าวเวอร์อะไรแต่ถามว่ามันแบบโอเคไหมก็ไม่ได้แย่ก็เลยตามเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเรื่องนึงที่ ผมเก็บโปสทุกใบ ใช่เรื่องนี้ขาดน่าจะขาดแค่โปสเล่ม2มั้งเล่มเดียวนอกนั้นมีครบการ์ดแดงการ์ดเหลือง ครบหมดทุกคนเรื่องนี้ก็ใช้ได้เรื่องนี้ เห็นมีแพ็คชุดด้วยมั้งไม่รู้ว่ามันลดเยอะอย่างแต่แนะนำว่ารอให้มันลดเกิน 50% แล้วค่อยซื้อก็ได้ทุกคนไม่ต้องรีบ แล้วก็ Super Ball Girls ตอนนี้ไม่รู้เล่ม3หรือเล่ม4แล้วไม่ได้ซื้อต่อนะทุกคน แต่ก็ สนุกอยู่ละมั้งก็ได้อยู่แต่ว่าอาจารย์คนนี้นะครับอาจารย์มูเนยุกิเนี่ยก็คือคนแต่ง Blue Lock ใช่ป่ะ เราผมก็ตามอยู่3เรื่องก็คือ Super Ball Girl แล้วก็มี Blue Lock แล้วก็จากันนะจากันเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ใน3เรื่องนี้ จากันผมคลิกชอบมาก Blue Lock ก็ชอบอยู่แล้วแต่ Super Ball Girl ผมยังแบบยังอีหยังวันอยู่ก็เลยคิดอยู่ว่าเราจะเลิกตามหรือว่าอะไรยังไงดีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะทุกคน แล้วก็มี อันนี้ Slave เล่ม14ก็ตอนนี้ไทย15แล้วผมบอกเลยว่า Slave เล่ม14ดีมากแล้วคนนี้ กำลังจะเป็นเมนคนใหม่แทนท่านเลนแล้วนะผมชอบมากเลย น่ารักมากแล้วน้องเป็นแบบซิมเคียวกะแบบสุดๆแต่ทุกคน โหพลังน้องก็เท่มากเลยแม่งเหมือนกลางอาณาเขตอะแล้วก็ข้างรักเคียวกะอะไรแบบนี้โอ้ยน่ารักผมเริ่มชอบคนนี้มากกว่าเลนแล้วนะทุกคนใช่ก็ตอนนี้ออกมาถึงเล่ม15นะอันนี้ก็ออกช่วง น่าจะปลายเดือนสิงหาเนี่ยแล้วก็เล่ม11น่าจะเพิ่งออกเมื่อ เดือน11มั้งเล่ม15น่าจะออกเดือน11ถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนก็สนุกมากเป็นอีกเรื่องนึงที่เรารักมากๆอยู่แล้วนะครับ Slave Service ดีไม่มีเซ็นเซอร์เยี่ยมเลย อ่ะต่อไป Blue Flag นะครับผม Blue Flag ผมยังอ่านไปได้แค่นี้เองอ่านไม่ได้เยอะเลยคือถามว่าทำไมช่วงนั้นอ่านไม่ได้เยอะเหมือน เอาจริงตอนนั้นคือแบบเหมือนมันยุ่งๆอ่ะก็เลยไม่ได้อ่านต่อก็น่าจะ4หรือ5เล่มจบเปล่าจำไม่ได้นะตอนนี้ออกมา3เล่มแล้วก็ยังไม่ซื้อต่อเลยซื้อมาแค่เล่มหนึ่งอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไม่ว่าจะมาไล่ซื้อต่อไปเรื่อยๆนะก็น่าจะเป็นรักสามเศร้าเรื่องนี้น่าจะรักสามเศร้า คนนี้ชอบคนนี้คนนี้ชอบคนนี้อะไรประมาณนั้นครับก็น่าสนใจดีทุกคนแล้วก็น่าจะสนุกเพราะเป็นมังงะรางวัลด้วยนะใช่ก็โดนป้ายมาตั้งแต่ก่อนแบบมี LC แล้วเรื่องนี้โอเคประมาณนี้แล้วก็ สุดท้ายแล้ว เป็นบูจาแอนนะครับเป็นบูจาแอนซูพรีม 1-2 ก็จริงเล่มหนึ่งอ่ะสั่งไว้ตั้งแต่กุมภาแล้วแต่พอดีว่าสั่งร้านนอกเพราะว่าอยากได้ลดราคาเยอะๆนะครับก็ได้มาแค่110 บาทเลยมั้งก็เลยแบบยอมรอนิดนึงนะครับสุดท้ายก็ได้อ่านก็คือแบบอ่านเล่มหนึ่งไปก็รู้สึกว่าเชี่ยแม่งของดีมากเล่ม2มาก็อ่านไปก็เชี่ยแม่งของดีมากนะครับผมใครที่อ่านบูจาแอนอยู่แล้วก็มาตามซูพรีมต่อเลยครับผมว่ามันดีขึ้นแล้วมันมีความเป็นแบบหนังมากขึ้นมันมีความแบบด้วยความที่พระเอกเรามันไปแบบเยอรมันแล้วอะไรพวกนี้ก็เลยแบบได้กลิ่นอายแบบเหมือนหนังไม่ได้ดูแบบไม่ได้อ่านการ์ตูนญี่ปุ่นเลยพวกนี้ครับผมใช่ก็วิงวอนนะครับสำหรับพิมพ์คือขอบคุณมากตอนเล่ม1 2 3ออกมาเร็วชิบหายเลยแต่ตอนนี้เล่ม4อยู่ไหนพอเล่ม3เนี่ยน่าจะออกก็คือกันยาคือมันออกแทบจะเดือนละเล่มเลย7 8 9แล้วก็หายยาวไปเลย หายแบบหายไปเลยอ่ะ จนแบบเอ้า หายไปไหนอะอยากอ่านต่ออะไรประมาณนี้ทุกคนก็ ประมาณนี้ใช่แต่เป็นอีกเรื่องนึงที่ถ้าใครเห็นในที่ผมรีวิวใน10อันดับผมก็นั่นแหละ ติดอยู่แล้วนะครับแล้วเป็น god tier ผมด้วยสำหรับเรื่องนี้นะครับใช่โอเค ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Manga haul เดือน8นะเอาผมพูดตามตรงว่าจากใจ Manga haul เดือน8ผมเคยอัดไปแล้วรอบหนึ่งตั้งแต่กันยาแล้วทุกคนอันนี้พูดเลยแต่ว่าถามว่าทำไมไม่ลงใช่ไหมฟุตก็ยังมีอยู่ทำไมไม่ลง ตอนนั้นผ่าฟันคุดเราพูดไปแล้วเสียงแบบตัวเขาก็แบบพีมังงะมันเสียงแบบ ผมกลัวทุกคนฟังไม่รู้เรื่องผมก็เลยแบบตอนนั้นก็เลยแบบอ่ะไม่ลงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวรออัดใหม่แล้วก็เพิ่งมีเวลามาอัดใหม่คลิปนี้เนี่ย โอเคครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว เจอกันเดือน9นะครับผมก็ไม่รู้คลิปนี้จะลงวันไหนทุกคนอาจจะลง พยายามลงให้ได้ภายในช่วงกุมภามีนานั่นแหละครับผมพยายามจะรัดคิวให้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ